โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ จัดส่งให้ Mitsubishi Triton นะครับ วันนี้ เว้ย เดี๋ยวก่อน มาทำงานก่อนเนี่ย โอ้ย มาเร็ว มาทำงานก่อน โอ้ย เร็วๆ เดี๋ยวจะได้ไปเซเว่นแล้ว เอานับหนึ่ง เร็วเข้าเร็วเข้า มาถือร่มเร็วเข้า เร็ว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  มามามาโอ้ย จะไปเซเว่นไหน จบงานแล้วจะไปเซเว่นกัน โอเค นะครับผมว้ายมา เอาแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้ จบสวยแล้วนะครับ Mitsubishi Triton นะครับผมจัดการเปลี่ยนปีกนกปรับตั้งศูนย์ด้วยระบบ manual ของ handmade เองนะครับผม feeling ครับดีเยี่ยมนะครับ พร้อมกับวันนี้ ปรับปรุงโช้คหลังด้วยการเรียงวาล์วใหม่นะครับ ให้ความหนึบสำหรับ Mitsubishi Triton นะครับ คันนี้ทำความสูงที่ 2 นิ้วครับ นะครับ ได้ปีกนกปรับองศาของ handmade ครับ นะครับ วันนี้ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ การตั้งศูนย์กับมุม camber ลูกเบี้ยวที่ตั้งศูนย์นี้ มากพอนะครับสำหรับการปรับแต่งนะครับ ตอนนี้ ลงตัวแล้วครับ ผมต้องรีวิวให้เพื่อนๆชมอยู่แล้วนะครับ นะครับ ชมกันเลยครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ บอกได้เลยว่าแน่นตึ๊บเลยนะครับ ปีกนกปรับองศานะครับ เดี๋ยวดูกัน นะครับ เพื่อนๆดูมุม camber ครับ มุม camber นี้ลง 100% เลยครับผม แล้วก็จุดที่ตั้งศูนย์อีกจุดหนึ่งครับผม จุดนี้คือ มุมที่ตั้งศูนย์นะครับ จุดนี้ ตั้งศูนย์ได้อีกเยอะเลยนะครับ เหลือเฟือครับผม นะครับ ได้ค่าเดิมๆของ การตั้งศูนย์ดีเยี่ยมแน่นอนนะครับ ปีกนกปรับองศานะครับ นะครับ นี่เลยครับ ตอบโจทย์ให้แล้วครับ โอเค ส่วนข้างหลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีโช้ค monotube Profender นะครับ เป็นตรงเตง นะครับ โอเค ขอบคุณ ครับนายแบบของผมไปละ